สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้นะครับ จะมาพาไปชมนะครับภูมิทัศน์ของโรงเรียนนะครับ ในวันที่อากาศครึ้มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนตกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับ ภายในรอบๆนะครับ โรงเรียนหรือหน้าอาคารเรียนนะครับ ไปกันเลยนะครับ ดูบรรยากาศครับ ท้องฟ้า มืดครึ้มนะครับเมื่อเช้าก็ฝนตกลงมานะครับ นิดหนึ่งนะครับ ดูสวนดอกไม้นะครับ ดอกไม้ออกดอกนะครับ สีเหลืองอร่ามงามตานะครับ สดชื่นนะครับดูสดชื่น สวยงามนะครับ ธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ต้นดอกพุดนะครับ สีขาว ต้นดอก ลั่นทมนะครับ นะอีกภาษาหนึ่งก็เรียกว่าดอก อะไรล่ะครับ ที่เป็นมงคลหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ดอกนี้ก็ออกมานิดนึงสีม่วงม่วงนะครับ อันนี้ก็ต้นเข็มนะครับ ดอกเข็ม นะครับ สภาพตอนนี้ที่หน้าเสาธงนะครับ หน้าเสาธงสภาพบรรยากาศ นะครับ หน้าเสาธง หรือหน้าอาคารเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดอก Forget Me Not นะครับ ดอกสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนนะครับ ดอกสีม่วง ก็ปลูกเป็นแถวไปนะครับ เรียงรายตอนนี้ หลังจากฝนโดนได้โดนน้ำบ้างก็ สวยขึ้นมานะครับ ดอกเรียกว่าเขาเรียกว่าดอก Forget Me Not นะครับ ดอกอย่าลืมฉัน นี่ก็ตะไคร้ อันนี้ก็ดอกทองพันช่างอันนี้ต้นพุดคนละพันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรตอนนี้ก็ หญ้าขึ้นเต็มแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลหลังจากที่ ไม่ได้เปิดเรียนเลยนะครับ ยาวนาน นะ ไม่ได้เปิดเรียนยาวนานนะครับ ไม่ทราบว่าจะได้เปิดอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วันที่2เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้โควิดก็ยังไม่ลดครับมีแต่เพิ่มขึ้นทุกวัน ล็อกดาวน์ก็ไม่ลด นะครับ คนตายเพิ่มขึ้นทุกวัน ติดเพิ่มครับเป็นวันละหมื่นกว่าจะ20,000แล้ว คนตายวันละ100จะ200แล้ว โควิดนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปไหน อยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็คุณนายตื่นสายแต่เพิ่งจะตื่นนะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้จำชื่อไม่ได้ครับ ว่าเป็นเรียกว่าอะไร ปลูกใส่กระถางนี่ขยายเร็วมากเลยนะครับ เขาชอบน้ำ อันนี้ดอกบัว จะอยู่ในกระถางครับ ดอกบัว สวยๆกันนะครับ สวยๆกัน เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้ พาชมภูมิทัศน์นะครับทิวทัศน์ ด้านธรรมชาตินะครับ ทั้งต้นไม้นะครับ คลิปหน้า เอาไว้ ต่อนะครับ คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ